สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูเจลกับพี่คุมินั่นเอง พี่คุมิคะเมื่อวานเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปคะ
เราได้เรียนเกี่ยวกับการวัดครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องความหมายของการวัดนะคะ แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในการวัด ความหมายของการวัดเด็กๆจำได้ไหมคะ ว่ามีความหมายว่าอะไร พี่คุมิคะบอกเด็กๆหน่อยสิคะ
ความหมายของการวัดนะครับ ก็คือการบ่งบอกปริมาณนั่นเอง อย่างเช่น ความสูง ความต่ำ ความอ้วน ความผอม ความกว้าง ความแคบ โดยเราจะต้องใช้เครื่องมือในการวัดนั่นเองครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับเครื่องมือในการวัดนะคะ เราก็จะมีไม้บรรทัด ตลับเมตรนะคะ แล้วก็เครื่องชั่งน้ำหนักนะ เด็กๆลองกลับไปทบทวนจากคลิปที่แล้วดูนะคะ แต่สำหรับวันนี้คุณครูกับพี่คุมินะคะ จะสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องเรขาคณิตนั่นเอง คุณครูเจียวนะคะ มีนิทานเลขาคณิตมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยค่ะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยเลขาคณิตคืออะไร เช่น สามเหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยม วงกลม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม เดี๋ยวเด็กๆจะได้ไปดูในนิทานนะคะว่าแต่ละรูปเลขาคณิตเนี่ยมีลักษณะอย่างไร เด็กๆพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วชู mini heart ให้คุณครูเจียวหน่อย พี่คุมิคะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
งั้นเราไปกันเลยนะคะ ไปกันเลย
ไปกันเล ย
ติดโควิดไปคิดถึงเพื่อนจัง
วันนี้ได้ไปโรงเรียนแล้ว
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรูปเลขาคณิตกันนะ รูปร่างทางเลขาคณิตนะจ๊ะ จะมีโครงสร้างที่แน่นอน มนุษย์สามารถบอกชื่อของรูปร่างนั้นได้นะ อย่างเช่น รูปร่างสามเหลี่ยม รูปร่างสี่เหลี่ยม รูปร่างวงกลม รูปร่างห้าเหลี่ยม รูปร่างวงรี เดี๋ยววันนี้คุณครูผักกาดจะพาเด็กๆไปดูชื่อแต่ละรูปร่างกันนะคะ ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยนะ ไปกันเลย
Little Monster Cake. 10 shapes.
เด็กๆใช้มือลากตามเลยนะ รูปแรกเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ จะมีมุมทั้งหมด3มุมเลย ใช้มือลากตามเลยนะ
Triangle.
รูปต่อมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีมุมสี่มุม ด้านทุกด้านต้องเท่ากันนะคะ
Square.
ต่อมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีมุมสี่มุม แต่จะมีด้านยาวและด้านกว้างนะเด็กๆนะ
Rectangle.
ต่อมาคือรูปห้าเหลี่ยมนะคะเด็กๆ เด็กๆจะเห็นว่ามีมุมทั้งหมดกี่มุมนับสิ5มุมนั่นเอง
Pentagon.
ต่อมาเป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะเด็กๆ มีมุมทั้งหมด6มุม แต่ละด้านเท่ากันหมดเลย
Hexagon.
รูปต่อไปเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมนะคะเด็กๆ มีมุมทั้งหมด7มุม เด็กๆลากเส้นตามเลยนะ ด้านทุกด้านเท่ากันนะคะ
Heptagon.
ต่อมาเป็นรูปวงรีนะคะ
Oval.
รูปวงกลมนั่นเอง
Circle.
เป็นยังไงกันบ้างจ้าเด็กๆ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเลขาคณิตไปแล้ว อย่าลืมไปทบทวนกันนะคะ ณ บ้านของสามเหลี่ยม พอครับพอครับ วันนี้ผมเรียนเกี่ยวกับรูปเลขาคณิตด้วยล่ะครับ สนุกมากๆเลย เรียนทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยล่ะครับ
ดีแล้วล่ะจ้า ตั้งใจเรียนแล้วล่ะลูกนะ จะได้เรียนเก่งๆเนอะ
ครับผมจะตั้งใจเรียนนะครับ เดี๋ยวคุณเจลกับพี่คุมิจะมาสรุปให้เด็กฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ รูปเลขาคณิตในนิทานมีอะไรบ้างนะ มีสามเหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
มีวงกลม มี
วงร
แล้วก็มีห้าเหลี่ยมนะคะ
ี
สี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆกลับไปทบทวนด้วยนะว่า แต่ละรูปเลขาคณิตเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะคะ แล้วเดี๋ยวเปิดเรียนมาคุณครูเจลกับพี่คุมิจะมาถามเด็กๆอีกรอบนึงนะคะ ว่าแต่ละรูปเลขาคณิตเป็นลักษณะอย่างไร แล้วมีชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไร เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ วันนี้ครูเจลกับพี่คุมิต้องขอลาเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย